ทั้งหมด 560 บาทค่ะ
1 2 3 4 5 6 600 บาทไม่ต้องทอน เก็บสิ
ออน ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ฉันยังไม่ได้กินเลย จะรีบเก็บเงินไปไหน เสียมารยาทจริงๆ
แต่คุณก็ไม่ควรโยนเงินลงพื้นแบบนี้นะคะ
ฉันจะเอาเงินโยนลงพื้นมันทำไมหรอ นั่นมันก็เรื่องของฉัน ฉันจ่ายไปแล้ว แกจะเอาก็เอา ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ อารมณ์เสีย พอ ฉันจะกินข้าว
ช่วยเก็บเงินของคุณขึ้นมาด้วยค่ะ
ฉันทิ้งมันไว้ตรงนี้ ถ้าแกอยากได้แกก็เก็บเองสิ ไม่มีมือหรอ
ออน เก็บอาหารทั้งหมดแล้วเอาไปให้หมาที่หน้าร้านกินซะ
นี่แกว่าฉันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ว่าใครนี่ ฉันก็แค่พูดถึงหมาที่อยู่หน้าร้าน แต่ถ้าใครอยากรับเนี่ยก็รับไปได้เลยนะคะ
แกอยากเจอดีหรือไงนางคนใช้
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนใช้ แต่ตอนเนี้ยเชิญมึงออกไปจากร้านด้วยค่ะ ทางออกอยู่ทางนี้ เชิญ
ฉันไม่ออก แล้วแกจะทำไม แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
ฉันไม่ได้ไล่คุณนะคะ ฉันก็แค่เชิญคุณออกไป เนี่ยถือว่าฉันให้เกียรติคุณมากแล้วนะคะ อย่าให้ฉันต้องเรียกคนมาลากคุณออกไปเลย
นี่ลากเลยเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอคะ คุณจะทำอะไรฉันเหรอคะ
แกได้เจอดีแน่ แกรู้ไหมว่าแฟนฉันเป็นใคร แฟนฉันเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านนี้ ฉันจะให้เจ้าของร้านไล่แกออกไป
อ้าวที่รัก ผมบอกให้คุณสั่งอาหารรอไม่ใช่เหรอครับ แล้วยืนทำอะไรกันครับ
พี่ตาลค่ะก็นางคนใช้คนนี้สิ มันจะไล่ฉันออกจากร้านน่ะ คนแบบนี้เนี่ย เป็นพนักงานบริการไม่ได้นะคะพี่ตาลค่ะ พี่ตาลต้องบอกให้เพื่อนของพี่ ไล่นางนี่ออก แล้วก็บอกเพื่อนของพี่ให้ไล่อีเด็กเสิร์ฟไม่มีมารยาทนั่นด้วย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ฉันไล่ลูกค้าคนนี้ออกจริง เพราะว่าลูกค้าคนนี้เขา
ไม่ให้เกียรติคนอื่น แถมยังมาเรียกผู้จัดการของผมว่าคนใช้ จริงไหมล่ะครับคุณลูกค้า
คุณนัทครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
พี่ตาลพี่จะไปพูดดีกับเขาทำไม เป็นเพื่อนกัน ทำไมต้องเรียกคุณด้วย
นี่ ผมไปเป็นเพื่อนกับคุณเมื่อไหร่อ่ะคุณตาล อ๋อ คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณไปโกหกแฟนคุณว่าผมเป็นเพื่อนกับคุณนะ เพื่อให้ตัวเองดูดีมีฐานะขึ้นงั้นเหรอ เหมือนที่คุณไปหลอกสาวๆหลายๆคนนะ นิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคุณตาล งั้นพรุ่งนี้เนี่ย คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทอีกแล้วนะ
อะไรนะครับคุณนัท คุณนัทครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
นี่แกหลอกฉันเหรอ เฮ้ย ดูสิฉันหน้าแตกหมดเลยเนี่ย ไอ้ผู้ชายทุเรศเฮงซวย
เตย รอพี่ก่อนเตย
คนสมัยนี้เนี่ยเป็นแบบนี้กันเยอะนะครับ พอมีเงินมีอำนาจขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็ชอบดูถูกคนอื่น เกิดเป็นคนนะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันสิครับ สังคมถึงจะน่าอยู่ ยังไง ผมฝากน้องออนเด็กใหม่ด้วยนะครับ ที่หลังอ่ะให้ลูกค้าทานอาหารให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเข้าไปเก็บเงินลูกค้า จะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้ตามมาอีกครับ
ค่ะคุณนัท
คุณกรพัฒน์ นี่ครับเบ็ด
ขอบใจมาก เดี๋ยวคุณเอารถไปจอดที่อื่นเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงนัดมาสมัครงานที่นี่วะร้อนก็ร้อน แล้วบริษัทอยู่ไหนเนี่ย
เธอ มาละ
ลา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  ขอโทษนะคะ
ครับ
บริษัทที่ส่งปลารายใหญ่ของเชียงใหม่เนี่ยไปทางไหนเหรอคะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่เมื่อกี้เห็นเขาเดินไปทางนู้นกันครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฉันว่ามันต้องมีสักคนแหละที่ไม่เอาทองของเรา
ทอง กูรวยแล้ว สมัครงานมันเนี่ยกูไม่เอาแล้ว
โห ไอ้ห่านี่ เอาทองกูไปไม่คุยกับกูซักคำ เธอดูมันดิ มันจะรู้หรือเปล่าว่าทองจริงทองปลอม โหรีบไปไหนไม่รู้
นั่นทองนี่ ทำไมเขาเอาทองมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย ทองแท้อยู่นี่วะ
กุญแจรถไปไหนวะ คุณมายืนทำอะไรตรงนี้ คุณเห็นกุญแจรถผมไหมครับ
ฉันมาสมัครงาน <laughs> คุณพอรู้ไหมคะ ว่าที่เขารับสมัครงานอยู่ทางไหน
อ๋อ ผมเห็นเขาไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยว
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
อะไรอยู่ข้างหลังคุณ
เปล่านะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
คุณแน่ใจนะ ผมเห็นอะไรนูนๆอยู่ข้างหลังคุณ
แน่ใจค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
เจอคนแบบนี้อีกละ ไม่ วันนี้เราน่าจะหาพนักงานไม่ได้ละ
คุณคะ นั่นของของคุณหรือเปล่าคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อ คือพอดีว่า ฉันมาสมัครงานแถวนี้นะคะ แต่ไม่ทราบว่า ไปทางไหน
คนที่มาสมัครงาน ไปทางนู้นครับ แต่คนที่ไปทางนู้น คือคนที่ไม่ได้งานครับ ส่วนคุณ ยินดีด้วยครับ คุณได้งานแล้วครับ
ทำไมเหรอคะ
เราไปเอาของเราคืนกันเถอะ เดี๋ยวคุณไปกับผมนะครับ
ค่ะ
บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ทำไมถึงเรียกมาสัมภาษณ์งานที่แบบนี้ก็ไม่รู้
ก็บอก เฮ้ย จะได้งานหรือไม่ได้งานฉันก็ได้กำไรละ ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
อาณาจักรบ่อปลาของผมรักธรรมชาติ คุณอยู่ใต้ร่มต้นไม้ คุณไม่ชอบหรือไง
รู้สึกว่า พวกเราหน้าคุ้นๆไหมคะ ของที่พวกคุณสองคนเอาไป กรุณาเอามาคืนด้วยค่ะ
อะไร ของอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นั่นสิ ของอะไร
พวกคุณสองคนนี่หัดกินปลาบ้างนะคะ ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหน มาซื้อที่บ่อปลาของฉันก็ได้นะ จะได้ฉลาดขึ้น จนป่านนี้แล้ว ยังไม่เช็คดูอีกว่าของที่พวกคุณเอาไปมันคืออะไร
เอาออกมาเลยครับ ทองที่พวกคุณเอาไป ทองที่พวกคุณคิดว่ามันเป็นของจริง เอาออกมาวางตรงนี้เลยครับ แล้วพวกคุณก็ลองเช็คดู ลองเอาฟันกัดดู จะได้รู้ว่ามันคืออะไร
รู้สึกอยากกินปลาขึ้นมาเลยไหม วันนี้ที่พวกคุณสองคนมาสมัครงานที่นี่ ฉันบอกเลยนะ ว่าพวกคุณไม่มีทางได้งานแน่นอน เพราะพวกคุณขาดคุณสมบัติที่จะมาเป็นพนักงานของฉัน ไม่รู้จักสังเกตสิ่งรอบข้าง ความรู้ทั่วไปพวกคุณต่ำมาก ทองจริงทองปลอมยังแยกไม่ออก และที่สำคัญ พวกคุณไม่มีความซื่อสัตย์ ของที่ไม่ใช่ของตัวเอง ยังหยิบมาครอบครอง
คนอย่างพวกคุณสองคน ถึงแม้จะเก่งแค่ไหน ผมก็ไม่มีวันรับพวกคุณสองคนเข้ามาทำงานหรอก
เชิญพวกคุณสองคนกลับไปปรับนิสัย แล้วก็ไปสมัครงานที่อื่นนะคะ
นึกว่าจะได้กำไร ที่ไหนได้เอาทองปลอมมาหลอก บริษัทแบบเนี้ยฉันก็ไม่อยากร่วมงานด้วยหรอก
นึกว่าจะได้กำไร ค่าน้ำมันรถก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย
คุณรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมคุณถึงได้งาน
ค่ะ
ผมหวังว่า คุณจะซื่อสัตย์แบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงทำกับพี่ชายฉันแบบนี้ พี่ชายฉันอุตส่าห์ช่วยงานที่บริษัทของพี่ตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งบริษัท แต่พี่กลับไปเลื่อนตำแหน่งให้ไอ้สยาม พนักงานโง่ๆแบบนั้น แทนที่พี่ควรเลื่อนตำแหน่งให้พี่ชายฉัน
พูดจบยัง
พูดจบแล้ว
ถ้าคุณพูดจบแล้ว ก็ออกไปได้ละ ผมจะทำงานต่อ
พี่หลง พี่ยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะ พี่ทำแบบเนี้ยเท่ากับว่าพี่ไม่ให้เกียรติพี่ชายฉัน พี่ชายฉันอุตส่าห์ช่วยงานพี่ทุกอย่างโดยที่ไม่บ่นสักคำ พี่ทำแบบนี้กับพี่ชายฉันได้ไง
พี่ชายคุณทำอะไรไว้อะ พี่ชายคุณรู้อยู่แก่ใจ
คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงโปรเจกต์นี้บริษัทของคุณก็ได้เปิดตัวสินค้าก่อนแน่นอนครับ
แล้วข้อมูลผมจะได้วันไหนครับ
วันนี้ครับวันนี้ ข้อมูลทั้งหมด ผมจะส่งให้คุณวันนี้เลยครับ แต่คุณอย่าลืมค่าขนมผมนะ ตามที่ตกลงกันไว้
ได้สิครับ ถ้าข้อมูลครบ ผมว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ได้ครับ ผมจะรีบไปตามให้เลยครับ ทำไมเงิน200,000มันหาง่ายขนาดนี้วะ น้องออนทำโปรเจกต์ใหม่เสร็จยังวะเนี่ย
พี่ชายของคุณเอาข้อมูลบริษัทไปขายให้คู่แข่งของเรา ทำให้คู่แข่งของเรารู้ข้อมูลทุกอย่าง รู้ว่าบริษัทเราจะเปิดตัวสินค้าใหม่อะไรบ้าง เปิดตัววันไหนมีอะไรบ้าง รู้ถึงขั้นว่าเราจะเปิดตัวเวลาไหนแล้วตอนเนี้ยคุณจะกล้าขึ้นเสียงใส่ผมอีก ผมไม่ไล่พี่ชายคุณออกก็ดีแค่ไหนล่ะ
พี่เดีย พี่ทำอย่างที่พี่หลงเขาพูดจริงเหรอ
ก็พี่ต้องการเงินนี่เขาให้ต้อง200,000
แล้วพี่จะเอาเงินไปทำอะไร พี่ก็รู้นี่ว่าข้อมูลบริษัทมันสำคัญแค่ไหน
ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะโกหกพี่ทีแรกมันบอกว่ามันแค่เอาไปเป็นแบบแล้วมันก็สัญญากับพี่ว่ามันจะเปิดตัวสินค้าหลังเรา
ทำไมพี่ถึง
คุณสองคนออกไปคุยกันข้างนอกไป ผมยังมีงานที่จะต้องทำ
พี่หลง พี่หลงพี่ไล่ฉันทำไม
แล้วคุณจะให้ผมมานั่งฟังพวกคุณทำไม ผมต้องทำงาน ผมต้องรีบหาวิธีแก้ไข ออกไป ออกไป วันๆคิดแต่จะหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง คุณออน เดี๋ยวคุณเอาโปรเจกต์เนี้ยไปให้ฝ่ายผลิตด้วยนะ แล้วแจ้งฝ่ายผลิตด้วยว่าอาทิตย์หน้าทุกคนต้องทำโอที
ได้ค่ะคุณหลง
ยังไงก็รีบไปแจ้งพวกเขาด้วยนะ ผมมีประชุมต่อ
เออคุณหลงคะ คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นออนต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่า
ไม่เป็นไรหรอก คุณเองก็เป็นแค่เลขา ผมเข้าใจ คุณตั้งใจทำหน้าที่ของคุณเถอะนะ
ว่าไงคะแม่ แม่มาถึงแล้วเหรอคะ ค่ะแม่ เดี๋ยวออนกำลังออกไปหาค่ะ
กล้าสอนกูนี่นะใช่ไหม
พี่หลง ใจเย็นสิพี่
ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เอกสารเนี้ยผมให้คุณเป็นคนดูแล คุณอธิบายมาสิ ว่าบริษัทอื่นทำไมถึงเอาโปรเจกต์เราไปได้
ออนไม่ทราบค่ะคุณหลง ออนก็ทำตามที่คุณหลงสั่งทุกอย่างนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่พี่หลงคิดขึ้นมาใหม่ถูกบริษัทอื่นแย่งไปนะสิพี่ พี่ดูนี่สิ
แสดงว่า ต้องมีคนไม่ดีที่บริษัทเราแน่นอนเลยครับ
บริษัทนี้ เป็นเครือเดียวกันกับที่คุณเคยส่งข้อมูลให้เขานี่
พี่เดีย พี่เป็นคนทำหรือเปล่า หรือว่าออน
ออนไม่ได้ทำจริงๆนะคะ หลังจากที่คุณหลงเอาเอกสารให้ออน ออนก็เอาไปให้ฝ่ายผลิต ออนไม่ได้เอาไปให้ใครเลยนะคะ อ๋อ แต่ว่าวันนั้นแม่ออนมาหาออนที่บริษัท ออนเลยออกไปหาแม่ที่หน้าบริษัท แต่ออนออกไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ออนไม่ได้อู้งานนะคะ
บริษัทเรามีกล้องวงจรปิด
พี่หลง พี่หลง
งามไส้แล้วกู กูลืมได้ไงวะว่าบริษัทมีกล้อง
จะเป็นใครได้ล่ะ ก็พี่ชายตัวดีของเธอไง เลี้ยงไม่เชื่อง คุณออน คุณเดียเขาไปไหน
คือเห็นคุณเดียเขาออกไปแล้วอะค่ะ
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นนั่นเหรอ
พี่หลง พี่เดียละพี่
พี่ชายเธอมันไม่สมควรได้รับโอกาส ออน โทรแจ้งความ
พี่หลง
หุบปาก ออน รีบโทรแจ้งความ
ค่ะ
ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้วะ กูลืมไปได้ไงวะว่าบริษัทนี้กล้องวงจรปิด
จะเก็บของไปไหนล่ะครับพี่เดีย ให้คนไปส่งไหม